几百公烟 เนียถนะือว่าต้นไทรต้นใส่เยียนอันนี้จะอ่านให้ฟังเดียวห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองอุดรธานีพงเรียนปฐมสมบูรณ์บ้านสนามทรายเนาะถือเป็นบ้านเฮาเองนี่แหละบ้านสนามทรายนี่แหละอย่าไปเลิกลรอบ้านเนาะ ไปดีเดอรอันวัาานทางงเฮียนสนามไทรเอาในี่แหละเป็นยังไปเลิกเรษมงนะเศรษมงคลเศรษมงดม,ดมเลเฮียนสนามไทรงูเกยนอนุบาลอนุบาลขนปะหา ดีครับซีได้มาเรียนทางเรียนเก่าแม่ใช่ไหมได้ไหมเป็นไงตั้งใจเรียนป่ะมีเพื่อนเยอะตรงนี้เนาะตรงนี้มีเพื่อนเยอะเนาะเราเรียนตรงนี้แหละอืมหามีอะไรบ้างตรงนี้ไม่มีของเล่นเนาะมัมีบางเล่นเหมือนบอเหมือบอมมีเครื่องเล่นเหมือนบอใจได้บอใจได้บอจะได้บอเออจะมาหาใจได้บอใครอยากได้ยกมือขึ้นใจได้ยกมือขึ้นอ่ะใครอยากกินขนมใครอยากกินขนมยกมือขึ้นอ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะหาตังก่อนหาเงินได้ก่อนเดอ้อหาเงินได้ก่อนเดอเน้อมาเฉลียวเด้อเด้อเด้อสัญญาเดอ้อใครอยากได้ขนมตั้งแต่เย็นเะสิร์ฟฟังคนกูใครเสิร์ฟฟังคนกูบ้างเนาะเดี๋ยวเดอ้ออีกมาโดนเดอ้อเอ,อ้ใครเกินได้ก่อนได้เงินก่อนลงมาใคเกินได้เงินก่อนนะเดี๋ยวลงมาแจากขนมเดอ้อเดี๋ยววันนี้กูก่อน อันนี้เป็นคู่เก่าเอาแดดต่นสบายไปเด็กน้อยเนาะสวยไปเด็กน้อยมาเบิงโรงเรียนโรงเรียนเก่านี่แหละยากได้ยังเขสวยเหลือเด้ห่แต่ตอนนี้เขาสิบมียังมีขนมมาให้ก่อนมีแน่สวยเลืองออนยเกมีบ่อในไยก็เออนี่ของเรียนอันนี้ของอันที่ว่าลูกของเรียนบอนี่อะองอเพิ่นอันันบานึง่ได้นบัน นี่แหละเขามบเบิร์กนี่เขาอันเขาอยากเขาอยากอันเขาอย่างไรถ้ามีพุดมียังก็อยากมาช่วยเหลือฮานะวมาถึงเนาะเห็นไอีต้นเล็กน้อยอม,อมัาสั้นซะอือแมนทำเซอร์มูนทังรีสอร์ททั้ทุกอย่างเนาะอืออืเครื่องดื่นให้เพื่อนเขาดืเขาจะพากินม,หาหามาเอาง้าบูลกัว่าเมนี่ิลิ่นน้ำมีเครื่องดื่มมีกันเรียน เลพอเปิดเป็นคนแอบเปิดบอท้ายเราลาเลยเป็นยังงงเลยกำมูอยอ่ประวัติอยู่เรื่อยๆจะแม่ก็บอกลังลังไทยสปนกันเปินกับแต่นี่นีตรงที่ว่าเปิดได้มาที่ตรงนี้นักหมู่เปิดลายแหลมตื่นเท้าบ้างไม่อยากมาโลดก้ามเท้าเท้าเขียนใ้บ่อเขียนเขียนได้เนี่ยมุ้งปูให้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 ลาม่าให้ไม่ให้เลาะอีกทีนึงให้น้ำสินะเปินว่าได้เปิดว่ากากาเมื่อก่อนนะให้ได้เพียรอยู่พุ่นและพุ่นนี่เปิด กับกลตื่นกับ,กกบายลูกเขาบ่อยกนนระตือรืนได้นะโดยพราสวปู่ก็เป็นในบ้านเด็กมันบเออมันบบข่อยได้กล้าดิแสดงออกอย่างมากมายดอกมันเก่งอในเื่อเ,เออเออแม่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 บอสที่ไม่ใช่เมื่มมมอก,ก,ก่อนอะวะหนึ่งกับเพือ่อนันั้นหน,หนึ่งกับเพื่อนแบบบริยักบริยัก ก็เลบ่อันนเล็กน้อยก็อยู่หมู่ก็อยู่ขนาถ้าว่าอนาคตกันได้ไปเรียนต่ออยู่พูดกันจังได้กะอยู่เรียนจิติทยาสินะสวัสดีครับเด็กนี่แหละนนองเห็เล็กน้อยแหละว่ามีย่างมียังหลีดมีอยังเรียนนี่นะอเปคนสิพัอนเา็นกคันเลยคันลืมใหม่การสิครับมาใหม่บอกถ้าว่าเห็นใหม่อยู่หันหน้าเลยบอก แสดงว่านี่ยอันนี้หาสามารถเอาสามารถสมมุิวันนี้น่ากิ่ตรงนี้ให้มันเป็นของเหล็กได้ความจรงิงเนาะเอาของเหล็กมันเต็มไปเลยก็เป็นของเหล็กเล็กน้อยก็ดีได้ติดไฟสองหล,นงลินมันหลิมืองนี้เขวีาา้ยงซันเลยสมองเพี้ยนแต่เพี้ยนองนะแมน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 เขวีย้ยอันเล็กน้อยมาาันก็จะมีหวังได้ให้หลินเนาะไยต่อเมียน,นี่แหละส่วนไลน์ส่วนไลายกับเมียน พวองค์กรยังมาลงซอยเหรอพวกมีองค์กรยังมาลงซอยเหรอพวองค์กรไปยังมาซอยเหาอแบบลลงมาสวยเรือเขาน่ะว่เคยมีเนาะแเขาที่เี่มาเบิงนเลยเขานั่น ปัจจัยทั้งเ้าวถิ่มีตอนนี้ทำมีขนมมีขนมมีขนมเหลวมียดยความที่ว่าเนาะลูกไปก็ได้มาเฮียนเลยเด็กก็ไปไรก็ไปโรงเรียนเก่ามาครัวตื่นแได้หมเด็กออกแล้วมุ้งมิงมุ้ออแต่แต่ตรงนี่ยดีตรงเทวาลูกขนาดตื่นเศร้ามากเลอยากเอียนเลอยากมาอยากมาตื่นเศร้ามาเต้นกับมุ้งกระเม้าเมื่อก่อนทางวันนังก็ได้เบิร์ตเออตอนที่ว่าเมื่อก่อนจังหวะเมื่อก่อนทำพี่แกอยู่ไกลอะตื่นเศร้าเหมือนกับอยังตื่น เพราะยังด้วยว่าที่ว่าวันนี้ไปบริเจอหมู่ที่หมู่จักเพราะว่าตอนเนี็ยไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับบ้านตัวชี้อยู่ไหนครับตัวชี้มีใครได้ของเล่นบ้างสวัสดีค่ะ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 คนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีสวัสดีตั้งใจเฮียนบอกั้งใจเฮียเฮียบอกวันนี้ตั้งใจเฮียนอะไรสกินขนมเด้อเฮียบอกั้งใจบอกไต่ใจบอกไปตั้งใจเฮียนสวัสดีสาน้อยตั้งใจเฮียอย่บอก สบายดีก่อนว่านสวยแบบงามนุบหนุบหนุบหนุงามเด้อเดี๋ยวเขาสิบีขนมมาให้เด้อรอถามมาโดนเด้อฮะแบบแบบเขาเขาเขาจะชันวิดในเชือดแล้วแล้วเขาสีออกมาหรอกแต่เขาโทรบอกจะเออไม่โทรขนาดใจในเชือดอย่างไั้มันจีเป็นมันจีเป็นปัญญาเอาเอามือเอามือเอาเขาชิมเขานีเล็กิบว่างเองเขาเอาไปต่อเพื่อได้เขาว่างแล้วเขาเตรียมตัวออกมาดีกว่าแล้วเขาบอกเจะหนัดเจ้ามือนั้นเออ จริงวันได้ใกล้เราจะว่าที่ว่าเขาเห็นเดินนะฮะแล้วเขาังมาแล้ยสินแะแต่เมื่อได้เขาพอมเขามาพด <c oughs> มอดีก็พาเงินเงินส่วงน,น,นี้จนเอาเงินก่อนขายเกือก่อน,นเอา้าอนไรอะไรอนี้อะไรอ,นนอะไรอ,นนอะไรอ,นนอะไรแต่ว่าทางโค้ควิดยังยังบริมวันทาบอเอา่าอ้ได้ว่กเอ้าวคือว่ามีหลายคนพอไหมบอยอ๋บบอบวมปกติกนวแต่ละสั้นเลยจ้ะ อ้าวปกติหนึ่งชั้นกันสิม,มีคููหนึ่งคนโมแมนต์บอกครูเจะเาคานมอ้คร่ับอถ้าปกติแลวคือมีของมของมันมีครูม่นี้ลคารมจะจะดูแลของหนึ่งจะคน30สิสทาทส,สาคนคกนค็คือเอาฟังทุกคนนะเนาะลูกเขาก็อ,อยู่ในของนั้น บอด้ลงมาแต่โดนกับความที่เอาบอกเว่าน่าหแนเละกับลูกกับบรด้ลมาเย็นเนาะแต่ว่าลูกมาเย็นตัวเองเลเออจะได้กัไปโรงเรียนเก่ามาเห็นบริเวณก็ห้องไเย็นตรงน้นเนาะบอดี้บอกอดีงบอกบอดี้ลุงนอกบดี้งออี้ลุจ่อกบอเล็อกบย้ลุบกบอ้อดี้ลุบอมี้ลุนอกดีงกดก่อ้อ้บกออ้ี้บออีี้งีง้น เขาเลยเป็นอย่งคือหูหมูนะเขาเลยสูบว่าเออมันมันกับวันทีเกี่ยวใบเยียนอยู่ทสายสิน้องค่ะเราขอดว่าลูกค้าต้องไปเฮียนอยู่เมืองไทยกับแต่แ้วแต่ใหญ่ไปแล้วแต่ว่าตอนน้อยๆนี่ทำมันแฮปปี้ก็โอเคเอาไว้แต่ว่าเรื่องอาจเรื่องระยะขาดเสื้อไอยังไม่สั่งยังเขายังบนมีแพนมาไหนปะเพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าไอ้เด็กน้อยเขาวางเยียนห้องให้ล้างมือน้องบอกเพราะว่าเพราะว่าเพราะเขากับเขากับกันไปก่อนบางทีเนาะ ยังหน่อยถึงไปยังบ่มางหอดบ้านเฮากะแต่จังได๋กันจะเฮาก็ยังเตรียมเตรียมพ่อไปก่อนยังก็ดีได้มาถึงกัอ,อ,อีต้นได้บริเวณว่าได้แจนี่เขา,าก็วิ่งหังหลินได้ในกบิลินแบบเรื่อเรียนมาเขาบอกหงใน,นเขาบอกโอเคทามีของหลินทำมอีอย่าง เออแสดงว่าทางห้องนี่เฮาเฮาวันเฮาจีฮามาติดตกแต่งวยครับใวยเจ้าเลยนี่เอออันนี้อันนี้เฮาสิเฮาสิหามาเองค่ะน้องแหละตกแต่งเราคือเขาแต่งในห้างใช่ป่ะเออสไตล์นั่นแหละแล้วเขาจะมาแต่งอยู่นี่แฮบเบิ้ลแต่งแฮบเบิ้ลแหละของเล่นก็มาวางประจุหละแน่เน่เน่นแหละแเฮงดีเลยไม่ว่าคนสิแต่งหของเพื่อนหรือของนั้นออลิงแมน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 แล้วจังหวะที่ได้หน่อยเฮียนจังคนเที่ยวขอบเปโลกชงงว่างนะหนักกับไปในหันเล่นอ้าวเต็มที่แม่จะบอก อ่ันเลยเออแล้วก็ซอนให้เขาเก็บอี่อย่างเนาะเขาเรบักชีให้มีถ้าทีเก็บใส่กระสอบเดวเขาจะเอามาแล้วกะก็ซสอมมาาบริัเขาใหม่ดอกเขายังบมุในการดื่มเออเออแม่นอันนี้เขาเห็อันเขาอนเขาเห็ุอันช่องยูทูปมาเดิมฝาเดิมคือซื้อคู่ขิดเนาะซจ้อคู่ิดเป็นคู่เก่าเฮาในแหละเปรกะเปรณแบขอไพ่มีปัจจัยอย่างสวยเหลือทางโเยียนเฮากะ กลับมาได้มาเบิ่งได้เนาะอันนี้เขาเห็ุวิดีโอของเขานี่ในบ้านสนามไซเขานี่เนาะบ้านสนามไซรนี่โรงเรียนของโรงเรียนประถมอนุบาลเนาะมาทะโยมกันเยอะฝั่งแต่ว่าอันนี้คือไปอยากสวยเรือส่วนตัวอยากสวยเรือส่วนตัวอยากมไาหมาแม่ลูกชายตัวเองมาเฮียนนะแม่แม่เฮียนกับเป็นขมูลไปในร่างแม่เอางั้นพอดีพอดีของกินตัวเดียวบอเป็นเป็นอย่างอันนั้นเป็นห้องผักกินของผักเสบียง เป็นลูกเขาอะไรไปกินได้อ๋อส่วนที่อย่างอย่างเดียวยอ,อันนี้นอันน,น,นี้อันนี้สวัสดิการของเรียนเหมือนบอกเกนน้ำแพงได้ไปตกลูกเจ้าและอันนี้แหละเขาก็ต้องบริวารีเพราะ,ะด้วยความที่ทว,ว่าผมบได้ว่างเนาะตั้งแต่ปีสองปีกันบริวาร์จนจนโควิดมาเนี่ยได้ยุติบริวาร์เขาจะได้มาดิเขาเขาเขาตั้งอัน,น มีในเล็กในหน่อยสำหรับข้าเขาวกระยิ่งแท้ๆอยางสวยแต่พอเราดูความคือว่าอาจีพมีแบบว่าชีๆๆนุ่เครื่องเด็กเครื่องยังกัดผอเขาไปเสื่อมได้อย่างใดเดีแต่ว่าดูความคิดมันอาจจะบ่มากพออย่างหน่อยข้าวกระมีบางสิ่งบางอย่างอย่างนี้เนาะเออดีกว่าเขาหล่นแต่แท้ต้นไม้เหน้องเขมาเดี๋นี่เห็นบอกบางคนเห็นแท้ต้นไม้บางคนก็เยืนตรงนั้นแสดงแสดงว่าในช่วงบุญเรียเขาเขาเริ่มช่วงสเอ็โมเขินบอกมันบอก เซ็ตมงลูกเขาเมื่อเนาะนั่นเลยแค่นี้เขามาจบบ่างในแจ้น่ะแม่หนูยังไม่กลับไลกลับเห็นแบบบอกปฏิเสธว่ายังบระยากกับนะแล้วเราบอเออเลูกเขากาแฮปปี้กับน่นอยู่เพิ่ไร่าคยถอดหน้าเ็นบอกจะบอกเป็นไปไงไม่จบอกว่าไม่จะบอกเรียนรวมกับาว่าให้ขวดที่ครเดียวเลยเอาไปห้องน้าอ๋อาะเขาอยู่บริการ ก็มีแต e. <Really? S 1> ่เวลาเวลาพ่อแม่มาหาคนอื่นมาหากับบริหารปล่อยไปแมนบอกพราะว่าเนาะเอากับบริหารไปเนาะแม่แมนแต่เขากันพี่ตัเข้าแม่เข้าแฟนเข้าทะเลทำมาหากันเห็นบ่ะเห็นบอกเพิ็จเมื่อจำเมื่อนำจกันเด้เออเห็นบอกไม่กังวลแต่เขาป่ะเล่อยากเมื่ออยากยังเขาเออหาลูกเขาแฮปปี้เข้ากะโอเคแมนแม่นแต่พี่ตังเขาซ้อนอยู่ในช่วงเดือช่วงช่วงหนักอะช่วงหนักอากาศมันหนานแล้วฝนตกแต่เขาเลยคิดพาลูกเขาบป่วยเด้ ลูกเขาป่วยแล้วแม่ขเยนเทากัยานไปไหนไปหนีอีกแล้วเขาอเลยซอนยื้อเฮือนพอซอนจะอึนจังหวะยื้เฮือนไปบามันอยู่เฮือนโดนแล้วมันนี่เอออยู่เฮือนโดนเราไปออกไปซราไปยังอะไรก็ยังติดเกมที่โทรศัพเอามางเฮียนเาบแล้วแม่แล้วแม่เขาบกว่าูดนดอกแม่เขาบอกว่าเอาคือบุกไปเฮียนบ้านเขาว่เขาบอกเอามันอยากมัอยู่เพราะจะ่ึงชีพแล้วเาบอกอนุบาลเนี่ยมีสองคนมีคนราาี่อไรลำไสเลือดอะไรที่เจาเขียนถหายปกติเขียนถายในบืนชีบืนชีลอกต่อมันบ่เปิดขึ้ไปนังเขียนเพราะวเนี่ย อันแม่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 ตอง้งปีดาทีว่าเขานะั่นเขาคิดว่าเฮ้ยอันเขาอยากให้ลูกเขาเรียนภาษาอังกฤษหรือ,อยังด้วยความที่ว่าเขานัด้วยความทีว่ว,วา่วาอยากให้ลูก,กได้บรรดาได้ภาษาดีเขาในเมื่มาสอนอยู่เฮือนนั่นเขาก็สอนทักกระซื้อบื้มทั้งเมืองไทยเพื่องกระเอ,อืเ้อกเฟื่องกับฝ่ายังมาใหนะ้หนนะทักกระอนเป็นนำ้ำแต่ว่าทีวา่ว่าไปเทียนอยูวจุดองอื่นใกล้เมืองที่เห็นนะก็ไปดูว่าลูกเขาเหมนถึงน้อยถึงว่าลูกเขาอันมีสองภาษาสองสองประเทศเนาะจังใดมันกระยัางเงินหู่ทั้งสองก็ดีไดย เออเรีกเขาก็เลยว่าภาษาลาวก็อัดกลับไปว่าถ่ายอัดกลับไปถ่ายหูไปแต่ยังน้อยกับบอลกดดันบันไดเห็นนะแต่ก็ยังรีแลกซ์รีแลกซ์ได้แบบนี้ค่ะมาแบบตื่นเช้ามาแล้วเขาว่าเออดูเขาโอเคจากเมื่อก่อนเนี่ยตื่นขึ้นมาอุ้มอุ้มขึ้นไปอาบน้ำกันอยากง่ายกุนงิดเบียดไปพอเวลากนะจำการตอนเพียงแปดโมงขอเขไปไกลหน่อยดิอันนี้ยังว่าผนตื่นมาเจ็ดโมงผลหูโตเองไปหาเพื่อนในเมืองกัเสียเงินอันนี้พัฒน์โปรตีนเอเชียเศร้าพนี่อันนี้เออเออไปแหละลืมพางมาค่ะเพิ่มสะได้ก่อนค่ะ ซพันกีพเม่เจ้าไผโอคนค่ะบมัอ๋ออันนี้ค่ะเธอของของหนอนเยนอนุบาลเนาะซาอุพันกีบาอุพันกีตกไปเงินปก็แปบาทเฮ้ยแม่บอกซาอุพันกีแปดสบาทปะเม่บอกบ่หอบ่อหอร้อยเอาไปอันนี้ค่ะเธอพงเย็นที่นี่เด้อของอนุบาลนะลืมถามบ่ออดร้อยเมยบอบ่อดรอบาทและแถมอันคุณครูไปก็ดูแลดีปกติเหมือนย็นสไปแต่ท่าบ่อหอด้อยบา โอเคหลัดเนาะบอลอยบาทเอาอ้จะบะปีจะปีจะปีในอีกงปีในเดือนันี่ัี่กอาเสียเงาปะหยุดเลยมันบอกอนี่แหละแต่งน่อยเทากาอยู่มาแต่ตั้งแต่รุ่นเท้าจะถึงรุ่นเขา แมไ่แได้เดี๋ยวจังเด้เขาไปแล้วแหละแม่มันหนักสิปุ่นไปแล้วสบายดีคุณปุ่สบายดีเดอ้อเนาะฝากอันนี้ทุกคนเดอ้อฝากซ่องเลยเดอ้อฝากโรงเรียนเฮาแล้นะเดอ้อเนะาะไพ่ใบใหบุญมาสวยเรือกลับมาเดอ้นะเดอนี่เด้อโรงเรียนเฮากับเป็นแบบนี้แหละกอดอยู่ในชนบทเนาะบ่เถิงเนาะเฮาก็ยังบรมีอย่างเดจนะกลับมาสวยเรือกันเดอ้อมีปัจจัยเด็กหน่อยไพ่สิว่า มีความอยากสวยเหลือเนาะสำหรับเด็กน้อยเฮากะเทนละกันกเทนละกันกอีต้นนั่นแหละอีต้นน้ำทวิวาเขาบ่มีวังลินเขาบ่มีวังลินเขาบ่กมีอีหยังให้มันรู้สึกแบบมีนวลลินมีสังส้งชั้เนาะว่าทั้งเนาะมีแต่ความมูดที่คุณคูเป็นทอด,ดหายท่านั้นในซื้อแต่ที่เหลือกะนี่แหละใครอยากสวยเหลือกะมาได้เด้อร์เดนสนามไจเนาะใจเด้อสบายดีทุกคนทักทายทักทายทักทาย,ทายสบายดีกันหนุบหนุบกันหนุบกันหนุบ สบายดีสบายดีเนาะเราจะสัญญากับเด็กๆว่าเราจะมาแจกขนมโอเคไหมใครได้ขนมขอเสียตั๋วโมงแดงหน่อยแล้เราจะขนมมาแจกเกาชิเกาชินายมาเน่นายกเขา้าแขกกับเพื่อนเราจะขนมมาแจกทุกคนสัญญาแล้วเด้อเสียขนมมาแจกทุกคนต้องตั้งใจอะไรตั้งใจอะไรตั้งใจเฮียนทุกคนต้องตั้งใจเฮียนเด้อเป็นเด็กดีของคุณครูและพ่อแม่นะนะนะเดี๋ยวจะมาแจกเนาะบ๊ายบาย